ครับ เพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ อากาศดีๆสำหรับวันที่ แปด ตุลา สองพันยี่สิบสอง มีนั่งคุยกับ มีพระมาให้ดูกันครับผม คุณปู่นั่นแหละครับ เป็น บางคนเรียกพระพิมพ์ พระขุนแผน ของอีกสำนักหนึ่ง แต่จริงๆน่าจะเรียกว่าพระพุทธเจ้าห้าเหลี่ยมมากกว่าตามที่หลวงปู่ ท่านท่านเรียก หรือไม่ก็ตามที่คนณสมัยนั้นสร้าง นะครับ แต่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้า นี่คือหน้าพระ ของแต่ละองค์นะครับ ส่วนคู่นี้ เนื้อหาเหมือนกัน นะครับ เนื้อออกโซนน้ำตาลช็อกโกแลต ครับผม นี่ครับ มีคน ขอให้คุณปู่มาพักพวกกัน คุณปู่ก็เลยอ่ามานั่งดูกัน ทีนี้เลยครับอันนี้สนุก สนุกเพราะอะไรครับ เพราะพระสำนักเนี้ย วัดละหารไร่ก็คือของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยอง พระของท่านน่ะชอบ มี accessory คือท่านชอบจะใส่นู่นใส่นี่ฝังลงไปเป็นเอกลักษณ์ ที่ท่านชอบ หรือไม่ก็ท่านอาจจะระบุไว้ว่าให้ฝังเอาไว้อันนี้ก็ไม่ทราบนะตอนนั้นนะฮะ มันต้อง สืบค้นประวัติกันดีๆหน่อย แต่ทีนี้เนี่ยครับ ผมกำลังพูดถึงว่าการที่จะเป็นตะกรุดอ่ะ มันควรที่จะ เป็นแผ่น เล็กๆจะเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่ ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆจานอักขระลงไป นะครับแต่ทีนี้ องค์นี้ มันก็สนุกดีครับ เป็นตะกรุดสายไฟ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูชัดๆว่ามันสายไฟยังไง เดี๋ยวดูองค์นี้นะครับ พยายามจะให้ชัดที่สุด อ่ะนี่นะฮะ ฐานถ่ายขององค์นี้ก่อน เส้นตรง เส้นเส้น สีสันออกส้มๆหน่อย นะครับอักขระชัด มีคราบบ้างบางๆนะครับ นี่เนื้อสีช็อกโกแลตอ่าเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูหน้าท่านหน่อย พับพักเนี่ยเดี๋ยวบางคนก็แหมจะเป็นดราม่าไปพูดไม่เพราะเลย ดูพับพักนะฮะ ความคมชัดมี อ่าชัดๆเลย พอพาเลี่ยมอยู่ในพลาสติกผมก็ไม่ได้แกะนะฮะเอาเพียวๆอย่างเงี้ย และนี่ ส่วนองค์นี้ของผม ฮะเป็นไงฮะ ต่างกันเลย ความแห้ง รูปแบบพิมพ์ทรง ผิวพรรณวรรณะ แตกต่างกันนะครับ ส่วนองค์นี้ นี่นะครับก็เรียกว่าตะกรุด แต่ถ้าสีอย่างเงี้ยจะเป็นทองแดงก็ดีจะเป็นเงินก็ดีก็แล้วแต่ แต่ว่าอย่างเงี้ยลักษณะนี้เป็นตะกรุด แต่ นี่สิครับ นี่ตะกรุดของเขา ในยามว่าในหนังสือมีลงด้วยนิยม ผมมองเป็นสายไฟตัดอะ แผ่นตะกรุดมันน่าจะต้องเป็นแผ่น วัสดุโลหะ ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆยาวเท่าไหร่ไม่จำกัด จานอักขระลงไปแล้วก็ม้วนแล้วก็เสก จะจานเสร็จแล้วเสกแล้วค่อยม้วนที่หลังก็ได้หรือจะม้วนแล้วก็เสกก็ได้ ไม่ผิดกติกา แต่อันนี้ผมดูยังไงก็ไม่ใช่ตะกรุดอ่ะมันเป็นสายไฟตัดนะ พอสายไฟตัดแล้วคุณจะจานอักขระยังไงครับหลวงปู่เขาจะจานยังไงอ่ะ อันนี้แล้วแต่นะครับนานาทัศนะครับ ส่วนอันนี้เอ้ยตะกรุดไม่เหมือนกันก็สีคนละสีแล้วอ่า การดราม่าอีก เดี๋ยวจะตะกรุดทองแดงให้ดู อืม อืม อันนี้ของผมนี่ตะกรุด นี่เขาเรียกตะกรุดนะมีร่องมีรูตะกรุด จานอักขระ ม้วนเป็นแผ่น จากเป็นแผ่นจานอักขระแล้วม้วนเป็นเส้นกลมๆเล็กๆเนี่ยเรียกตะกรุดสาริกาถ้าผมเรียกนะครับคนอื่นจะเรียกไงผมไม่ทราบ แต่เนี่ยสายไฟ ก็ พิจารณากันแล้วกันครับว่า จะเลือกสะสมกันแบบไหน นี่ตะกรุดนี่นงนี่เนื้อเขียว บล็อกขยื่น อย่างเนี้ยคมชัดเชียว ก็ดีฮะคมชัดสวยดี หน้าตาพระท่านก็ชัดดี เออ แต่หน้าพระประพักแบบนี้ก็แล้วแต่ ท่านจะเล่นหาสะสมแล้วกันครับ เนื้อหาก็ตึง อ่านี่ตะกรุดทองแดงอ่า นี่ตะกรุดทองแดง อ่ะ ไม่ต้องอะไรก็ได้คนละเนื้ออ่ะ ทำไมสององค์นี้ตะกรุดทองแดงเหมือนกันนะ อ่ะ ด้านหลังอ่ะ นี่ตะกรุด อย่างเงี้ยสิตะกรุด แต่อย่างเงี้ยสิผมไม่ทราบว่าจะเรียกอะไร เนี่ยชัดๆกันไปเลยครับ อ๋อกำลังดูตะกรุด ตะกรุดทองแดงม้วนกับตะกรุดสายไฟ เออท่านั้นเอง ก็เลยเดี๋ยวให้ท่าน ผู้ที่ได้รับชมเขา พิจารณากันเอาเองเราไม่ชี้ว่าเป็นอะไร
มันมีไหมในบ้านที่วัดมี
หลวงปู่ปู่มัน หลวงพ่อท่านคงจะไม่เอาสายไฟมาตัดเป็นท่อนๆแล้วเสกสายไฟแล้วก็ยัดใส่พระละมึง
มีสายไฟด้วยเหรอ
มีดิองค์นี้องค์นี้ นี่นี่องค์นี้
ถามว่ามันมีไหม
มีแล้วมันแล้วแต่คนชอบไงบางคนชอบลักษณะแบบนี้ก็ก็สะสมไปเออแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมเองอะสะสม ที่มีฝังตะกรุดมันก็ต้องเป็นตะกรุดหรือเปล่าวะ <laughs> มันมันจะเป็นมันจะเป็นเป็นเส้นทองแดงลวดทองแดงแล้วแล้วยังไงอะตัดเป็นท่อนเล็กๆแล้วท่านเสกเหรอเสกเสร็จแล้วเอาไปฝังเหรอเอาไปฝังไว้ตามองค์พระเนาะ แล้วแล้วแล้วอักขระไปไหนอะ เออเนื้อหาก็ไม่เหมือนกันแล้ว เนี่ยเนื้อหาก็ไม่เหมือนกันแล้วดูเลยครับความสด พิมพ์มาได้ พิมพ์น่ะแกะได้ แต่ที่ทำไม่ได้
มีไหมที่วัดมีออก
ก็คือความเก่าขององค์พระนั้นๆเอง
ถามว่าที่วัดมีออก ถามว่าที่วัดมีออกไหม
พระอะไรอะ
หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ระยองถามว่าที่วัดมีออกไหมไม่ทราบครับ
นักนักข่าว
แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นศึกหาสะสมอ่ะ เออผมจะเป็นตะกรุดแบบอย่างเงี้ย
อันนี้ตะกรุดเหรอ
เออ อันเนี้ยคือเขาจะทำฝังให้มันเป็นตะกรุดไง แต่ในลักษณะนี้มันแล้วแต่นานาทัศนะนะคนชอบก็ชอบแต่เป็นตัวผมเองอะผมไม่ชอบเพราะตะกรุดก็คือก็ต้องไปหาความรู้กันแล้ว ว่าตะกรุดเนี่ยคืออะไร แผ่นโลหะ ตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยม จานอักขระตัวเดียวก็ดีสามตัวห้าตัวหรือว่าจะจานเป็นยันต่างๆก็ดีเสร็จแล้ว ท่านม้วน จากแผ่นนี้นะฮะม้วน แล้วท่านก็เสกบางท่านบางองค์ก็ในขณะที่ม้วนเนี่ยท่านก็จะลงคาถากำกับว่าห้ามคลายตะกรุด เพราะถ้าคลายแล้วบางครั้งท่านบังคับไว้ไม่ให้คลายเดี๋ยวจะเสื่อม ความศักดิ์สิทธิ์ไป นะครับ แต่อันนี้เนี่ยที่มาให้ดูก็เพราะว่าสีสัน เหมือนกันเลย หน้าตาไม่เหมือนเท่านั้นเอง พระพักตร์ไม่เหมือนเพราะฉะนั้นพิมพ์แกะได้ครับ แต่ความเก่า ทำไม่ได้ นะฮะ ขอบคุณครับผมที่ได้รับชมครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ